หากพูดถึงรถกระบะอีกหนึ่งแบรนด์ในเมืองไทยก็ต้องนึกถึง Navara แน่นอนกับการลุยแล้วก็สายออฟโรดในต่างประเทศถือว่ารุ่นนี้ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากเลยสำหรับ เอ็น พี สามร้อย Navara ในโฉมปัจจุบันรุ่นนี้ก็มีข่าวว่าจะมีการปรับโฉมแล้วก็ minor change นะ เพราะว่า gen ใหม่ของเขานะตามที่ข่าวแล้วก็ปล่อยภาพ teaser ออกมาก็จะมีการเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งแน่นอนว่าก่อนถึงนั้นก่อนที่จะถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด น่าจะมีการปรับโฉมแล้วก็ minor change ก่อนทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียถือว่าเป็นตลาดสำคัญ และยังมีที่อินเดีย แอฟริกาอีกรุ่นนี้ ถือว่าทำตลาดหลายที่นะ แต่ยอดขายก็ไม่ดีเท่าไหร่ แถมยังมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับ Nissan ที่จะปิดโรงงานมากถึง เจ็ด แห่งและลดพนักงานมากถึง สองหมื่น ตำแหน่งเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ก็มีประกาศไป เก้าพัน คน ล่าสุดก็บวกมาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Navara นะครับ ถือว่าเป็นรถกระบะนะที่มีความคงทนนะ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรนะครับ ก็ถือว่ามีความแรงแล้วก็สมรรถนะนะไม่เป็นรองคู่แข่งรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนต่างๆนะ gen ใหม่เขาก็จะมีการร่วมมือกับ Mitsubishi นะใช้แพลตฟอร์มร่วมกัน ส่วนเครื่องยนต์ต้องรอดูอีกทีว่าจะยังใช้เครื่องยนต์ Nissan หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเทียบกับ D-Max นะครับก็ไม่ได้เป็นรอง
ทั้งเรื่องสมรรถนะนะครับรวมไปถึง Hilux ด้วยนะ แต่ที่เสียแล้วก็ที่หลายๆคนไม่ชอบในเมืองไทยก็น่าจะเป็นดีไซน์นะการออกแบบที่ยังไม่สวยงามไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับส่วนออปชั่นต่างๆ ถือว่ามีมาให้ครบนะสำหรับ Navara gen นี้ เดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้นะครับที่ต่างประเทศเขาเอาไปลุยสายออฟโรดแล้วก็มีการตกแต่งนะเทปที่มีความสวยงามแล้วก็ความดุดันนะสำหรับ เอ็น พี สามร้อย รุ่นนี้ก่อนที่ gen ใหม่จะมาครับผม
ความคิดเห็นได้นะครับเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับการใช้งานเป็นยังไงนะแฟนๆลองคอมเมนต์มาก่อนหน่อยนะครับส่วน เอ็น พี สามร้อย รุ่นนี้ถือว่าการลุยสมรรถนะนะครับการใช้งานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นถนน ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะสำหรับลุยโคลนรวมไปถึงการไต่ต่างๆนะครับมุมเอียงต่างๆถือว่า เอ็น พี สามร้อย Navara รุ่นนี้ทำได้ดีนะทั้งการบุกน้ำนะครับในลุยโคลนต่างๆนะถือว่าไม่เป็นรองคู่แข่งหรือว่าเทียบกับเจ้าตลาดในเมืองไทยได้แบบไม่ต้องมีข้อแม้เลยนะครับสำหรับ Nissan Navara ในโฉมปัจจุบันนี้แล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้นะหรือว่าใช้งานอยู่นะครับคอมเมนต์มาก่อนนะครับว่า ใช้งานแล้วดีไหมนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วทำไมนะถึงยอดขายไม่ดีนะครับหรือว่าเป็นเพราะนะครับอย่างไรบ้างนะคอมเมนต์มาก่อนนะครับตัวรถอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ หรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าใช้งานไปแล้วนะครับเกิดจากอะไรทำไมยอดขายไม่กระเตื้องนะครับทำไม Nissan ถึงขาดทุนแบบนี้นะคอมเมนต์บอกก่อนนะครับแฟนๆของสาวก Nissan ครับผม